ขอนอบน้อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นอบน้อมพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์สืบๆกันมาณวันนี้ยามเช้า ผู้พูดเองก็ผุดขึ้นมาในใจอยากจะพูดจากันเรื่องชีวิต การขาดทุนหรือการมีกำไร ในชีวิตนั้น เราจะพิจารณา สิ่งไหนกันให้เราเหมาะสมกับชีวิต แต่พวกเรา ได้เรียนรู้กันมาตั้งแต่เยาว์วัยท่ามกลางแล้วก็ถึงบั้นปลายชีวิต ก็มีโอกาสที่จะเล่าสู่กันฟัง ว่าชีวิตพวกเรานั้นอดีตนั้น เราก็มาจากคุณพ่อคุณแม่ ปู่ย่าตายายและก็บรรพบุรุษเรา แต่ณปัจจุบันอย่างนี้เราก็สูญเสีย ปู่ย่าตายายของเรา แล้วก็คุณพ่อคุณแม่กัน นะเกือบทั่วหน้า แต่ด้วยเหตุอย่างนี้ความรู้สึกในการ ที่จะเห็นชีวิตแต่ละชีวิตที่เกิดมาแล้ว การใช้ชีวิตถึงที่สุดก็คือการ ล้มหายตายจากกันไป ถึงที่เราได้เห็นได้เหลืออยู่ก็มีความดี และความ ไม่ดีแห่งการใช้ชีวิต หรือจะเรียกอีกอย่างหนึ่งในแนวทางของพวกเราชาวพุทธบริษัทสี่นั้น เราจะเห็นกันในเรื่อง นะจะได้บาปหรือว่าจะได้บุญกับ จิตใจของตัวเองที่ ได้เกิดมาใช้ชีวิตกัน แต่ก็ไม่ถือว่าเป็นเรื่อง นะแตะต้องกันได้ ในการที่สูญเสียชีวิตไปแล้ว แต่เราเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นตั้งแต่เยาว์วัยท่ามกลางแล้วก็ถึงบั้นปลายชีวิต เราก็จะเห็นหมู่สังคมรอบข้างสังคมหมู่ใหญ่ ก็มีการประเมินความรู้สึกยินดียินร้ายกัน ความรู้สึกที่ยินดียินร้ายกันนั้น ก็มีผลเหมือนกันในเรื่อง นะเกิดมานั้นใช้ชีวิต กันด้วยความ เป็นกุศลหรืออกุศลเหมือนกัน แต่ในความยินดียินร้ายนั้นเราต้องดูแล้วก็พิจารณาในแนวทาง ของบาปบุญคุณโทษ ถ้าหากว่าเรา นะใช้ชีวิตในกระแสโลกทางเดียว เราก็จะมีเรื่องของความถูกใจ เป็นความยินดี แต่อาจจะผิดพลาดในเรื่องการเบียดเบียนตนและคนอื่นหรือไม่ นะความจริงความยินดีน่าจะเป็นเรื่องของกุศล แต่เท่าที่เราน้อมรายละเอียด นะถ้าหากว่าเรา ใช้ชีวิตในกระแสโลกทางเดียวนั้น ก็เกิดความเบียดเบียนตนและคนอื่นได้ ถ้าเป็นอย่างนี้ในพวกเราที่เป็นพุทธบริษัทสี่นั้น ก็จะมีโอกาสพิจารณาว่าเป็นเรื่องสั่งสมการเบียดเบียน ก็เป็นเรื่องบาป ใช่ไหมหรือความทุกข์ทำให้ ผู้อื่นได้ทุกข์ ได้เศร้าใจ นะครับ เพราะนั้นสิ่งที่เราได้เห็นการสั่งสม จิตใจนั้นก็จะมี เรื่องราวของพุทธบริษัทสี่ซึ่งสามารถ เรียนรู้เรื่องการรักษาศีล เพื่อจะยกใจเข้าถึงการมี ปัญญาเป็นครั้ง ขั้นตอนสุดท้าย ของชีวิต จึงได้มีโอกาสมาน้อมสู่การพิจารณาในขณะยามเช้าอย่างนี้ นะครับว่าการที่เรา เกิดมานั้นมีกำไรหรือว่าขาดทุน ในการใช้ชีวิต ต่างๆของพวกเรา ถ้าเราน้อมสิ่งที่เป็น เวลาของชีวิตเราช่างรวดเร็วมาก สิ่งที่เรามีกิจกรรมนะฮะได้ ภารกิจเนี่ยฉับพลันทันด่วนก็คือการสูญเสีย ชีวิตนั้น นะเราก็ทำภารกิจจบลง สิ่งที่เราได้ทำภารกิจเหล่านี้ เราก็ย้อนตัวอดีต เราจะน้อมว่าวันเวลาเนี่ยช่างรวดเร็วเหลือเกิน นะครับ ตั้งแต่ที่เราได้เกี่ยวข้องในสังคม เป็นญาติเป็นพี่เป็นน้อง เป็นสังคมที่เราได้มีความสัมพันธ์กัน ช่างล้มหายตายจากกัน และเราก็หวนว่าเวลา แห่งการใช้ชีวิตนั้น เขาเรียกว่าจะน้อมดูนะฮะ ช่วงต้นชีวิต นะอาจจะมืดมนมา แต่ช่วง บั้นปลายชีวิต ตอนกลับนั้นก็จะสว่างไป ใช่ไหมหรือตอนต้นนั้นสว่างมา แต่ตอนจากไปนั้นมืดมนไป สิ่งที่เราเปรียบเทียบการใช้ชีวิตทั้งสองทางอย่างนี้ นะเราเอากลางๆแบบนี้ก็คือ อ่ามืดมา สว่างไป แล้วก็สว่างมามืดไปเนี่ยนะครับ ก็เปรียบเสมือนเราใช้ชีวิต ดำเนินมาสู่ เบื้องต้น แล้วก็ถึงบั้นปลายนั้น ถ้ามืด ก็หมายถึงความ เศร้าหมอง มืดมนในเรื่องขาดตกบกพร่องของชีวิต นะอาจจะเป็นเรื่องปัจจัยสี่ หรือสุขภาพ ที่เราไม่พร้อมเพรียง ไม่ได้มีความสมบูรณ์มา ขาดตกบกพร่องทั้งกายทั้งใจ อย่างนี้เขาเรียกว่ามืดมานะครับ แต่ถ้าหากว่าเรามีความสั่งสมคุณงามความดี สั่งสมไปด้วย นะศีลสมาธิปัญญา นะครับ นะประกอบไปด้วยสิ่งที่เราดำเนินชีวิตด้วยความระมัดระวัง เจริญไปด้วยนะการสร้างกุศล อ่อนน้อมกตัญญู นะครับสร้างกุศลทุกอย่างในเรื่อง นะการภาวนาหรือจะเป็นเรื่องการพิจารณาชีวิตก็ดี ถ้าการใช้ชีวิตเนี่ย ก็ต้องประกอบคู่กันในเรื่องชีวิตโลก นะครับและก็การสั่งสมบุญกุศลต่างๆทำให้มีความ แจ่มใสเบิกบานในใจ โดยที่สั่งสมไปด้วย บุญกุศลต่างๆที่เราใช้ชีวิต ด้วยความระมัดระวัง นะครับตั้งแต่เริ่มการใช้ชีวิตครอบครัวไป อ่อนน้อมนะต่อผู้หลักผู้ใหญ่ปู่ย่าตายาย ให้ความรักความกตัญญู ดูแลทั้งภายนอกภายใน นะครับถ้าเราสามารถหรือกำหนดวิธีการ คลี่คลายจากมืดมนนั้นให้เดินทางไปสู่ความสว่างไสวนั้น เราจะต้องน้อมสิ่งที่เป็นสัจธรรมเสมอว่าใจเขาใจเรา นั้นมีความสุขจะเกิดได้อย่างไร ทีนี้ส่วนใหญ่แล้ว นะเยาวชนเนี่ย วัยเบื้องต้นเนี่ยนะครับ เราจะเห็นว่าการเคลื่อนไหวของชีวิต จะไม่ได้มองความสำคัญนะครับของคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายาย มีแต่การเรียกร้อง มีแต่คำขอต่างๆแต่คุณพ่อคุณแม่ ก็สุดทนสุดที่จะไขว่คว้าหรือ เอ่อแบ่งปันให้ เพราะท่านก็มี การเคลื่อนไหวเหมือนเรายุค ปัจจุบันที่มีความขาดตกบกพร่องมืดมน นะครับ ก็จึงมีการขนขวายจัดสรรปันส่วน นะให้เพื่อจะเลี้ยง ลูกหลาน แต่ความไม่เข้าใจก็ดีเนี่ยนะฮะ ก็ทำให้เกิดความทุกข์ขึ้นมา ผู้ที่มืดมาเนี่ยแหละก็เกิดความทุกข์ตั้งแต่เริ่มต้น ก็ขนขวายขยันหมั่นเพียรมีระเบียบต่างๆเอาใจใส่กตัญญูสั่งสมไปด้วย คุณงามความดี นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ก็จะนำพาให้ชีวิต มีการขับเคลื่อน ให้มีความเจริญเติบโต นะครับเติบโตขึ้นเบาสบายใจขึ้น และทำคุณงามความดีสั่งสมไปด้วยการยึดมั่นถือมั่นเป็นเบื้องต้น และถ้าหากว่าถึงบั้นปลายชีวิต นะเราไม่ได้หมายความว่าจะมีเหตุปัจจัยสี่มาก แต่เราหมายถึงจิตใจที่มีมุ่งมั่นสู่การกระทำ เข้าถึงการแบ่งปันเข้าถึงการมีจิตใจมีศีลธรรมนั้น นะและยังไม่ไม่พอจะเติบ นะโตไปเรื่อยๆ ในเรื่องกำลังใจ นะครับ ถึงที่สุด ลมหายใจจากก็มีการตระเตรียมกำลังใจตัวเอง นะครับให้ความสงบทั้ง ความรู้สึกอดีต จะยอมรับสิ่งที่คุณมัวเศร้าหมอง และก็สิ่งที่จะต้องสูญชีวิตไปหรือดับไปนั้น ก็วางใจได้ พร้อมที่จะใช้ชีวิต ถึงที่สุดด้วยการยอมรับความเป็นจริงได้ นะครับ ก็จะเกิดการปล่อยวาง สิ่งที่เกี่ยวข้องกันมาก็ถอดถอยออกไป เพื่อจะเข้าถึงการมีสติหรือการมีสมาธิ หรือการเข้าถึงแห่งบุญต่างๆนะครับ ถ้าที่เราดูเนี่ยนะฮะ มืดมาสว่างไปเนี่ยก็แนวทาง ความเศร้าหมองเบื้องต้น ท่ามกลางก็มีการระมัดระวังกายวาจาใจ นะเบื้องปลายก็จะมีการเตรียมพร้อม เรื่องสิ่งที่เสื่อมสูญไปก็คือร่างกาย สิ่งที่เราพัฒนาให้สดใสนั้นก็เรื่องใจ นะครับ ก็เรื่องพูดเรื่องมืดมาสว่างไปเนี่ยของชีวิตหรือ กำไรขาดทุนเนี่ยต้องยกให้นะครับ ว่าอย่างนี้ เกิดมาเนี่ยเศร้าหมองก็คือเรื่องของการขาดขาดตกบกพร่อง ของชีวิต จึงต้องหาแสงสว่างของชีวิตสั่งสมใหม่ แล้วก็ถึงบั้นปลายชีวิต ก็จะได้รับความ สมปรารถนาพอสมควร ถ้าเราฝักใฝ่จะเรียนรู้เรื่อง ทานศีลสมาธิปัญญา เราก็จะมีการพัฒนามากขึ้นไปด้วย นะครับ พร้อมก็เกิดความสบายอกสบายใจ เมื่อมีการสูญเสียไปอย่างนี้ นะครับ ก็เช่นเดียวกันนะฮะถ้าหากว่าเราใช้ชีวิตของเรา นะครับ เกิดมาก็สว่างมาเรียกว่ากำไร มาแล้ว นะครับ พอถึงการเคลื่อนไหวใช้ชีวิตถ้าเราเผลอตัวเผลอตนเนี่ย ยกตัวยกตน จนกระทั่งเผลอตัวเผลอตน ก็ถือว่าใช้ชีวิต นะไปในทางมืดลงในเรื่อง จิตใจในเรื่องการทำหน้าที่ ในเรื่องการสั่งสมต่างๆส่วนใหญ่เนี่ยเท่าที่เราได้ใช้ชีวิตมาถึงบั้นปลายชีวิต เราจะเห็นจุดแห่งความเสี่ยงของชีวิตก็เรื่อง เขาเรียก กำไรมาแบบนี้เขาเรียกสว่างมา การตักเตือนตัวเองการใช้ชีวิต การรู้เขารู้เรา จะขาดตกบกพร่องกันพอสมควรในจุดแบบนี้ เพราะถือว่าชีวิตไม่สนใจในเรื่อง เอ่อการ ยับยั้งชั่งใจ เพราะด้วยเหตุว่าเรานั้นมีปัจจัยสี่ นะมากมายนะครับหรือ บริวารสังคมนั้น ยกยอปอปั้น เรียกกำไรมาเลยใช่ไหมครับ ก็จุดที่เราจะต้องระมัดระวังมากช่วงดำเนินชีวิตนะครับตั้งแต่เยาว์วัยท่ามกลาง ถ้าไม่แก้ไขบั้นปลายชีวิต ก็จะมืด นะครับ มืดก็หมายถึงความเศร้าหมอง ความที่ไม่ได้ตระเตรียมเรื่องทานศีลสมาธิปัญญา และกตัญญูมีระเบียบวินัยอ่อนน้อมถ่อมตนเหล่านี้ นะครับเพราะเหตุเหล่านี้เราได้เห็นสิ่งที่สืบทอดจากตาจากหูจากสิ่งที่ได้เกี่ยวข้องกัน นะครับ สุดท้ายการล้มหายตายจากไป ก็เดียวดายตั้งแต่ปรากฏตั้งแต่เราได้เห็น นะไม่ใช่ไม่ใช่ที่เรามีประสบการณ์สูงวัยขนาดนี้ ก็ได้เห็นมากมายนะครับ ปัจจุบันก็ต้องไหว้วานจ้างขานในเรื่อง ผู้คนไปประกอบกิจกรรมเหล่านี้ เราก็ได้ดูนะว่ามันสิ่งที่มันสลดเศร้าหมอง นะครับ กำลังใจเนี่ยจากทายาทจากลูกหลานบริวาร ไม่มีนะครับเพราะนั้น เราได้เห็นว่าความมืดมน ความเศร้าหมองของชีวิต เหล่านี้ก็แสดงผลว่าเราไม่ได้สั่งสมคุณงามความดี เอาไว้ นะครับจริงๆเนี่ย การที่เรา เอ่อเขาเรียกกำไรชีวิตตั้งแต่เริ่มต้น แต่พอเราใช้ชีวิตเราไม่ไม่ได้มีการเจริญกุศลในเรื่อง สิ่งที่เป็นคุณงามความดี ต่อใจเขาใจเราเอื้อเฟื้อแบ่งปัน เนี่ยการเจริญกุศลทุกอย่างนั้นไม่ได้เข้าไปเข้าไปจิตสำนึกแล้ว ก็ทำให้เกิดตัวตนสูงทำให้ไม่มีโอกาส ปรับ กายวาจาใจ นะครับทำให้เกิดความ บีบคั้นบั้นปลายแบบนี้ เท่าที่ เราได้มองดู ความอับเฉานั้น ไม่ไม่ทำให้เกิดความเขาเรียกสบายตาและสบายหูถ้าเราได้ดูนะครับ ใช่ไหมแต่บางทีเนี่ยบางท่านเนี่ยนะฮะที่เราได้เห็น มีการมอบหมายสั่งจอง ต่างๆกับบุคคลใกล้ชิด หรือฝากฝังกับสิ่งหนึ่งสิ่งใดหรือครูบาอาจารย์ ก็แล้วแต่ที่เห็น ปรากฏว่า ก็น่าสลดใจนะครับทั้งที่ อดีตนั้นสว่างมาหรือมีปัจจัยสี่มา แต่การดำเนินชีวิตบีบคั้น ไม่ได้มี การกำหนดการเอื้อเฟื้อเกื้อกูลกตัญญู หรืออ่อนน้อมถ่อมตน รู้เขารู้เราเนี่ยนะครับ นะเดี๋ยวทำให้เกิดความผิดพลาดของชีวิต นะครับแคบลงไปมืดมนลงไป นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องสังเกต ปริศนาต่างๆเขาเรียกว่าคนที่ขาดแคลน นะเกิดมาขาดแคลนนะไม่ครบถ้วน แต่มีการเจริญไปด้วยการกระทำคุณงามความดี ทานศีลสมาธิปัญญากตัญญูอ่อนน้อม บั้นปลายเนี่ยนะฮะก็จะมีหมู่ชนสังคมต่างๆให้ความเอาใจใส่ซึ่งกันและกัน ก็เกิดความเบิกบานในบั้นปลายนะฮะเรียกว่ามืดมาสว่างไปเป็นแนวแบบนี้ นะครับแต่ถ้าหากว่า สว่างมามืดไปเนี่ยก็แสดงว่า ขาดทุนในบั้นปลาย นะครับ นะแต่หากว่า สองอย่างเนี่ยมันเปรียบชีวิตกัน นะครับ มนุษย์เราสั่งสมคุณงามความดี นะครับหรือจะสั่งสมสิ่งที่เป็นอกุศลกัน ในการใช้ชีวิตเนี่ยสำคัญอย่างยิ่ง และยิ่งถ้าเราเนี่ยเรียนรู้เรื่อง ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค เราจะทำภารกิจต่างๆนั้นเราจะมีการตักเตือนตัวเราเองด้วย นะครับ การที่เราได้ตักเตือนตัวเราเองนั้น ก็เป็นผลทำให้ เรามีการยับยั้งนะเราจะทำกรรมชั่วกรรมไม่ดี เราก็จะละเว้นควบคุมพฤติกรรมของเรานะครับ เราก็จะสามารถยับยั้งได้ แต่ถ้าหากว่าเราไม่มีการ ฝึกศีลสมาธิปัญญาเนี่ย เราก็ไม่สามารถที่จะควบคุมตัวเองได้เหมือนกันนะฮะ พูดง่ายใจอย่างไรก็ไปตามใจไม่มีการควบคุม เขาเรียกว่าขาดสติการควบคุมใช้ชีวิตสิ้นเปลือง ก็ทำให้ชีวิตบั้นปลายนั้นเศร้าหมองนะไม่เบิกบานแจ่มใสเรียกว่าขาดทุน นะครับก็ขอสรุปคร่าวๆวันหน้าก็ค่อยพูดจากันใหม่นะครับเรื่อง มืดมาสว่างไป สว่างมามืดไปเดี๋ยวเรียกว่าใช้ชีวิตชนิด สุดท้ายนั้นขาดทุนหรือชีวิตสุดท้ายจะกำไรเราก็ต้องพิจารณา ความเบิกบานแจ่มใสเหล่านี้นะครับ ก็สมควรแก่เวลาก็ขอน้อมนำคุณงามความดี ในพระรัตนตรัยนะครับในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ บิดามารดาครูบาอาจารย์และคุณของคุณงามความดีทั้งหมดทั้งปวงนั้น มอบหมายให้พวกเราพุทธบริษัทสี่จงเจริญด้วย ทานศีลสมาธิปัญญากันทั่วหน้าจากผู้พูดประสิทธิ์สุภศรีสวัสดีครับ